สนับสนุนโดยมองเฟลอ น้ำแร่ที่เชฟนานาชาติร่วมยินดีกับรางวัลเกียรติยศ 4 ปีซ้อน
สวัสดีนะครับทุกคน จุดเริ่มต้นของเรา เริ่มมาจากวิสัยทัศน์ของคุณโยธีอนันต์สิริ ประธานกรรมการบริษัทอนันต์แอสเซท ผู้ซึ่งเล็งเห็นถึงความจำเป็น ที่จะต้องลงมาเล่นในธุรกิจตัวแทน เพราะว่าต้องการที่จะให้บริการและตอบโจทย์ลูกค้าอย่างมืออาชีพ จากวันนั้นถึงวันนี้ ผ่านไปแล้ว 4 ปี สำหรับ Bright Property by Anand Asset จากแผนกเล็กๆในตอนนั้น ได้กลายมาเป็นบริษัทในเครือ ที่ให้บริการด้านนายหน้าออนไลน์ อันดับหนึ่งในตอนนี้ 4 ปีที่เราโตขึ้น และเราจะโตต่อไป เพื่อพัฒนาบริการให้ตอบโจทย์ลูกค้าทุกคนให้มากที่สุด
ท่านคะ คุณแนวภัยมาถึงแล้วค่ะ
เข้ามาได้เลย
เชิญค่ะ
บอสเรียกผมมาพบมีอะไรให้ผมรับใช้เหรอครับ
นี่ เดี๋ยวคราวหน้าเนี่ยนะไม่ต้องพูดให้เครดิตฉันแล้ว พูดความจริงไปเลยว่าทุกอย่างเนี่ยมันมาจากตัวแกเอง อ๋อแล้วเดี๋ยวคืนนี้ฉันจะบินไปงานแต่งงานหลานสาวเพื่อนฉันที่ฮ่องกง แล้วหลังจากนั้นจะนั่งเรือยอชไปพักผ่อนต่อกับเพื่อนๆนักธุรกิจของฉันอีก 2-3 วัน
ครับ
ฉันอยากจะให้แกไปด้วย ฉันจะได้แนะนำให้เพื่อนๆฉันเนี่ยรู้จักแกเอาไว้
บอสว่าไงนะครับ
คืนนี้เครื่องออก 4 ทุ่มนะ เตรียมตัวให้ดี
โห
ตาเดี๋ยวคืนนี้พี่ต้องไปฮ่องกงกับบอสนะ
อืม
แต่พี่มีประชุมตอนหัวค่ำคงไม่ได้แวะเข้าบ้านนะ พี่สั่งให้แม่บ้านเขาเตรียมกระเป๋าไว้แล้วเดี๋ยวคนเขาไปเอา นี่ตาฟังพี่อยู่หรือเปล่า พี่กลับวันศุกร์เลยนะ
เมื่อไหร่จะมีนิยายเรื่องใหม่คะ กำลังรออ่านอยู่นะคะ
ขอบคุณค่ะ กำลังหาข้อมูลเขียนเรื่องอยู่ ยังไงฝากติดตามด้วยนะคะ
ที่ทำไมมานั่งตากแดดตรงนี้ล่ะเปล
พี่ลีมาทะเลก็ต้องตากแดดสิคะ ถ้าอยู่แต่ในห้องแอร์อยู่บ้านก็ได้ไหม
นี่ ประชดพี่เหรอเดี๋ยวเถอะ
เปล่าซะหน่อย หรือไม่ไปตากแดดให้ตัวดำไปเลยดีไหมคะพี่ลี เวลาคุณแม่ไปดูงานเนี่ย จะได้ไม่ต้องมีข้ออ้างไม่ให้เปตามไป
ไม่เห็นหน้าไปเลยเปล ร้อนก็ร้อน แถมบางที่นะ กันดารยิ่งกว่าอะไรซะอีกอ่ะ นี่ พอนักเกตมาให้เปลไปนะ พี่ก็เลยได้อยู่สบายๆเป็นเพื่อนเปลที่นี่ไง ไม่งั้นวันนี้ พี่ก็ต้องไปลำบากอีกแล้วอ่ะ
แต่เปลก็อยากรู้นะคะว่าคุณแม่ทำงานยังไง เกิดวันหนึ่งหนังสือเปลขายไม่ได้ขึ้นมา จะได้ไปเก็งกำไรที่ดินแบบคุณแม่บ้าง ไม่งั้นเดี๋ยวได้อดตายกันพอดี
อย่างเปลน่ะเหรอ จะได้รู้จักคำว่าอดตาย ไม่มีวันซะละ นี่แค่ลำบากนิดหน่อยยังไม่เคยเจอเลยมั้ง เออนักเกดให้มาตามไปกินข้าวน่ะ
คุณแม่กลับมาแล้วเหรอคะ ไหนบอกว่าวันนี้ต้องไปดูตั้งหลายที่ไม่ใช่เหรอ
ก็วันเนี้ย ได้คนไปช่วยคิดช่วยตัดสินใจ นักเกดก็เลยไม่ต้องเสียเวลาไปทุกที่ไง
พี่ลีหมายถึงจอมมาเหรอคะ
จ้าเจ้าชายของเธอนั่นแหละ นักเกดแกฟังอยู่คนเดียวใครแนะนำอะไรเคยฟังที่ไหนล่ะ
ไม่รู้ยายลีไปตามยายเปลที่ไหนกันเนี่ยป่านนี้ยังไม่มาอีกดูสิอาหารจะเย็นหมดแล้ว ถ้าจอมหิวเนี่ย ทานได้ก่อนเลยนะลูก
ได้ครับ
อ้าวมาแล้วลูก
เชิญครับ
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวไปทำเอง
ไม่เป็นไรครับ
ลูกขา ตาจอมเขาจะเป็นสุภาพบุรุษอ่ะก็แค่ขอบคุณเขาก็พอไม่ต้องมาทำเก่งนักหรอกลูก แหมเด็กสมัยนี้
เชิญครับ
ขอบคุณ
พร้อมแล้วเนี่ยหิวนะ แม่ทานก่อนละ อ่ะ ลี ตักให้น้องแล้วก็ให้ตาจอมด้วย
ไม่เป็นไรค่ะพี่ดีนลองก่อน
ขอบคุณครับ
น้องคะขอเมนูหน่อยค่ะ
เอ้า เนี่ยจะสั่งอะไรอีกแล้วอาหารเต็มโต๊ะแค่นี้ก็จะกินไม่หมดอยู่แล้ว
คุณแม่คะพี่ลีแพ้อาหารทะเลไงคะ
อ้าว ตายแล้วตอนน้าสั่งก็ลืมไปเลยว่าแกไม่กินอาหารทะเล สั่งไปสักอย่างแล้วกัน
ค่ะ
ทานเยอะๆนะครับ
ขอบคุณค่ะ แล้ววันนี้ไปดูที่กับคุณแม่มาเป็นยังไงกันบ้างคะ
จอมก็ช่วยแม่ได้เยอะเลยละลูกวันนี้นะถ้าจอมเขาไม่ได้ไปกับแม่เนี่ยแม่คงเสียเวลาทั้งวันเลย
ผมก็แค่แนะนำไปตามที่คาดการณ์เท่านั้นแหละครับว่าพื้นไหนน่าจะทำกำไรได้
แต่จอมเนี่ยเขาก็คาดการณ์ถูกตลอดเลยนะลูก นี่รวมๆกันแล้วเนี่ยจอมช่วยให้น้าได้กำไรมาเกือบ10 ล้านแล้วนะ
แล้ววันนี้เปทำอะไรบ้างล่ะ
ก็ ไม่ค่อยได้ทำอะไรอะค่ะนั่งนั่งนอนนอนอยู่ริมสระ อ้อแต่ก็ มีคิดงานใหม่ด้วยนะคะ อยากลองทำอะไรใหม่ๆดูบ้างเริ่มแอบเบื่อนิยายรักๆเหมือนเดิมแล้วอะค่ะ
ว่าแต่แม่ของเราเนี่ย ไปดูฤกษ์เรียบร้อยแล้วยัง
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะให้แม่โทรหาน้าก็แล้วกันนะครับ
คือประเด็นเนี่ยมันอยู่ที่ว่าน้าเองก็ไปดูฤกษ์มาเหมือนกัน แล้วถ้าเกิดว่าฤกษ์มันไม่ตรงกันน่ะก็จะได้มาดูไงมาเลือกว่าเราจะใช้ฤกษ์ไหนดี
ครับ
นี่ พูดถึงเรื่องเลิกอะไรกันเหรอคะ
ก็เลิกแต่งงานของหนูกับตาจอมไงลูก แม่ก็คุยกับแม่ของตาจอมเข้าไว้แล้วก็จบที่ว่าเราต่างคนต่างแยกย้ายกันไปหาฤกษ์ แต่ใจจริงของแม่นะแม่อยากจะให้แต่งงานกันภายในปีนี้เลยล่ะลูกเพราะไหนๆก็คบกันอยู่แล้วก็แต่งกันไปซะ แม่จะได้เบาใจ แล้วเรื่องสินสอดทองมั่นอะไรเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะ เอาแค่วางไว้เป็นพิธีแล้วพอจบงานเนี่ยนายกคืนให้หมดเลย
แล้วคุณแม่ไม่คิดจะถามหนูบ้างเลยเหรอคะ
เดี๋ยวผมไปดูให้นะครับ
จ้าจ้า
เปล
เปรขออยู่คนเดียวก่อนได้ไหม
เปล ฟังจอมก่อนสิ อยู่ดีๆพวกผู้ใหญ่เขาก็คุยกัน จอมไม่รู้เรื่อง
หรอคะ จอมไม่รู้เรื่องเลยจริงๆเหรอคะ เปรว่าไม่จริง คุณแม่มีอะไรก็คุยกับจอมทุกเรื่องจนทุกวันนี้เปรไม่รู้แล้วว่าใครคือลูกคุณแม่กันแน่
ณเกศเขารักเปลจะตายไป
รัก แล้วก็ตัดสินใจแทนเปรทุกอย่างไม่อนุญาตให้เปรมีชีวิตเป็นของตัวเองเลยแม้กระทั่งเรื่องแต่งงานเนี่ยนะคะ
นี่เปลไม่อยากแต่งงานกับจอมขนาดนี้เลยเหรอ
มันไม่เกี่ยวอะค่ะจอมว่าอยากหรือไม่อยาก
เกี่ยวสิ โอเค จริงอยู่ว่าแม่ของเราสองคนอาจจะคุยกันโดยที่ยังไม่ได้บอกอะไรเรา แต่จอมไม่คิดเลยว่า เปลจะไม่อยากแต่งงานกับจอมขนาดนี้ แสดงว่าที่ผ่านมาทั้งหมด จอมคงคิดไปเองทั้งหมดว่า เรารักกัน
จอม ถ้าเปรจะแต่งงานกับจอม มันก็ต้องเป็นเพราะว่าจอมคุกเข่าขอเปรแต่งงานไม่ใช่เพราะว่าผู้ใหญ่จับให้เราแต่งงานกันแบบนี้
เปรพูดจริงเหรอ
นี่ จอมยิ้มอะไรอ่ะนี่มันเรื่องซีเรียสนะคะ
เปล ถึงแม้ว่าแม่ของเราสองคน อยากจะจับเราแต่งงานกัน เปลรู้ใช่ไหม ว่าความรู้สึกที่จอมมีให้เปล มันเป็นความจริง ไม่เกี่ยวกับแม่ของเราสองคนเลย จอมอยากแต่งงานกับเปล ไม่ว่าแม่ของเราสองคน จะเห็นด้วยหรือไม่ก็ตาม แล้วเปลล่ะ คิดยังไง
เปลก็ คิดเหมือนจอม
แต่งงานกันนะ
จอมจะไม่คุกเข่าหน่อยเหรอ
เอาจริงเหรอ
นิดนึง
แต่งงานกันนะครับ
แต่จะออกไปเที่ยวไหนดึกๆทุกวันน่ะ ลืมไปแล้วหรือว่ามีผัว
ลืมได้ก็อยากลืมเหมือนกัน ทุกวันนี้มีผัวก็เหมือนไม่มี
เธอกำลังซ่อนรัก ไว้ใต้ความน่าไว้ใจ ทำแบบนี้ไม่ให้ ฉันรู้ ว่าเธอแอบซ่อนใครรักเธอสักแค่ไหน ฉัน ก็ทนอีกไม่